ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ เราก็ยังอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาตีแพ็ครายวันกันต่อเนาะก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็เป็น แพ็ค น่าจะเป็นแพ็ค อาหารกับ สัตว์ใต้น้ำนะไปเดี๋ยวตีแพ็คอาหารก่อนแพ็คอาหารนี่ก็ใช้ตัวระดับ common นะในการลงสนามต่อสู้นะครับ ปึ๊บง่ายๆนะครับก็ใช้กินพืชกับนกลงไปโอเค เริ่มเลยนะครับ ก็ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับแพ็ครายวัน อันนี้ก็คือมาตีเพื่อที่จะเก็บพวกแต้ม JW อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็สะสมแต้ม ไว้ ปลดล็อกพวกบอสชนบอสนะครับโอเคไป ตอนนี้เรามี3เราเปลี่ยนนกมาปุ๊บไปแบบรวดเร็วเลย AI มี3 AI มี3มันเปลี่ยนเป็นนกลงมา มันโจมตี1เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวกินพืชลงมาแล้วก็จัดการมันเลยนะครับปึ๊บไป ตึ๊บตึ๊บ มันเหลือแต้ม1นะเราต้องตีเผื่อไว้หน่อย มันไม่ป้องกันไม่เป็นไรแพ็คนี้ง่ายๆนะครับ ไป มันมี4โจมตีมายังไงก็มีนกคอยรับด่านสุดท้ายอยู่ไม่เป็นไรครับไปนอน โอเค ไปเจอเหมาหมดลำนะจ๊ะ ไป ปึ๊บ ปังเรียบร้อยชนะไปนะครับสำหรับการตีแพ็คอาหารรอบแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อรอบที่2กันเลยนะครับ รับดินเอม่วงก่อน ปึ๊บมารอบ2ตี3รอบนะครับไป มีครึ่งบกครึ่งน้ำกับนกนะ ครึ่งบกครึ่งน้ำเราก็ต้องจัดนกลงแล้วก็ กินพืชลง โอเคไปครับ เราเริ่มก่อนชาร์จนะครับ AI มี2มี2แล้ว มันเปลี่ยนเอานกลงมาแล้วมันก็โจมตี1ปังมันแต้มหมดนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวกินพืชลงมา แล้วก็โจมตีเลยปึ๊บ เพียงพอไปนอนนะปังเรียบร้อย ตัวที่2ของเขา มี2แต้ม มี2แต้มมันเก็บ เดี๋ยวเราสะสมแต้มชาร์จเลยดีกว่าปึ๊บ ส่งต่อเจ้านกนะ AI มี3แต้ม มี3แต้มเก็บเหรอ เก็บเดี๋ยวเจอตีเลย ไม่เปลี่ยนตัวแล้ว ตีเลย เข้า6แต้ม ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค ไม่ตีใช่ไหม เจอโจมตีเลยนะ อ้าว โอเค ชนะไปรอบ2นะครับ ต่อไปรอบที่3 รอบสุดท้ายของการตีแพ็คอาหาร โอ้โห จัดนกมา2ตัวอย่างนี้ก็ต้องเจอกินพืช2ตัวเลย ไป ปึ๊บ เราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ AI มี2 มี2แล้ว เก็บ เดี๋ยวเราก็ ชาร์จหมดเลยนะครับ ไป โอเค ตอนนี้ AI มี3นะ มี3แล้ว โจมตีมาแค่1เหรอ โอเค ได้เวลาไปนอนนะจ๊ะ ตัวแรก ปึ๊บ มันเหลือ2แต้มนะ โอเค แต่มันเอามาป้องกัน1 ปัง เรียบร้อย มันก็จะไปบวกอีก1แต้ม ปึ๊บ 4แต้ม มันเก็บเหรอ เก็บอย่างนี้ เจอลองตีดู โอเค เรียบร้อย ชนะไปนะครับ สำหรับแพ็คอาหารนะครับ ไป เดี๋ยวไปรับอาหารกันนะครับ ปึ๊บ จะได้เยอะไหม ไป เปิดแพ็คปึ๊บ โอเค ได้พอสมควรเลยนะครับ 200,000 กว่าๆเนี่ยแหละสำคัญแต้ม JW นะครับ ที่มาตีแพ็คต่างๆ เพราะจะสะสมแต้ม JW ไว้ไปเปิดพวกการ์ด Legendary ระดับ 3 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลุยแพ็คใต้น้ำกันนะครับ มันมีถ้ำ3น้ำลึก 3 ตัวเลยนะ เราก็ต้องจัดน้ำตื้นไป 3 ตัวเลย ไป ต้องบริหารตัวดีๆ ไป น่าจะเพียงพอในการบริหารตัว โอเค ปึ๊บ รอบแรก ปึ๊บ เราเริ่มก่อนสะสมแต้มก่อนนะครับ ชาร์จก่อน AI มี2 มี2แล้ว มี2โจมตี1นะ มันเหลือ1แต้ม เหลือ1แต้ม อย่างนี้ก็สะสมแต้มไปก่อนนะครับ โอเค ชาร์จไปก่อน มันมี2ปึ๊บ โอเค ต่อไปเรามี5มี5เราก็โจมตีให้ไปนอนก่อนเลย ปึ๊บ เรียบร้อย ตัวแรก ตัวที่2มา มี4แต้ม จะโจมตีเท่าไหร่ โจมตี3ปัง ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่ เหลือ1แต้มใช่ไหม ปึ๊บ เดี๋ยวเราลองใช้ตัวเดียวสู้เอาชนะเลยไหม เราต้องมาป้องกัน2แต้มเลยละกัน โอเค ปัง เรียบร้อย มาเจ้า AI ต่อ มี5 โอ้ ตัวนี้เราตายแน่ ไป ไม่เป็นไรนะครับ ปัง เรานอน โอเค ต่อไป ตัวสุดท้ายมาแก้แค้นให้หน่อย นะ โอเค ไป ปัง เรียบร้อย ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบแรกของการตีแพ็คใต้น้ำนะครับ ต้องตีถึง 4 รอบ รับดินเอม่วงก่อน ตีถึง 4 รอบ เหลืออีก 3 รอบ มา น้ำตื้น น้ำตื้น น้ำลึก โอเค จัดหอยลง 2 ตัว แล้วก็น้ำตื้นลง 1 ตัว ไป น่าจะพออยู่ พอแบบเหลือเฟือ เปลี่ยน ยังไงดีนะ จะบริหาร โอเค ไป ปึ๊บ เราชาร์จก่อนนะครับ AI มี2 มี2 มันเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวแล้วมันตีเลย รีบ รีบ เรามี3 เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวบ้าง แล้วเราก็โจมตีเลย ไปนอนนะ ไปนอน โอเค ตัวที่2ของเขามี2แต้ม มี2แต้ม มันโจมตีแค่1นะ ปัง เข้านิดหน่อย มันเหลือ1แต้มใช่ไหม เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวฟึบ แล้วก็มาชาร์จ โอเค AI มี4แล้วนะ มี4 มันโจมตี4 เข้าแผน ปัง เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราสะสมมาได้ถึง6แต้มแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้เวลาเผด็จศึก ตัวนี้แล้วก็ชาร์จไปส่งต่อ 3 แต้ม นอนเลยไป ตัวสุดท้ายของเขามา มี4ให้โอกาสโจมตีหมดนะ ไม่ทำอะไรใช่ไหม ไม่ทำอะไรก็โดนถ้าไม่ตายเลยนะ ไป เข้า4แต้ม ฟ้าบเจอซ้ายสะบัดเข้าตาไปเรียบร้อย โอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่2นะครับ เดี๋ยวรับ DNA ม่วงกันก่อนปึ๊บได้100ต่อไปรอบที่3กันต่อเลย โอ้ หอยหรือปะการัง แล้วก็น้ำตื้นน้ำลึกมา ปึ๊บ แล้วก็ จะ จัดยังไงดีโอเคหอยเราเหลือน้อยเนาะ ปึ๊บแล้วก็ต้อง น่าจะพออยู่ไป มารอบที่3ลุยกันต่อเลยนะครับเราก็ชาร์จก่อนเลยตามระเบียบปึ๊บ AI มี2มี2เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนตัวบ้างนะครับ แล้วเราก็ สะสมแต้มชาร์จไป ตอนนี้ AI ยังมี2แต้มอยู่ มันโจมตีเลยนะปังโอ้โหตาเข้าแผนเราเลย ตอนนี้เรามี5แต้มแล้ว เดี๋ยวเรา ปึ๊บปึ๊บ เราต้องโจมตีตัวนี้ให้ตายก่อน นะครับ เพราะเราแพ้ทาง เราก็ต้องป้องกันเผื่อแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะครับไอ้นอนก่อนตัวนี้ น้ำตื้นไปนอนก่อนเพราะที่เหลือเราแพ้ทางนะ มี3โจมตีมา2เข้าแค่1แต้มโอเค มา ปึ๊บ แล้วเราก็ชาร์จนะปึ๊บ เข้า2แต้มนอนไปตัวสุดท้ายมาแล้วมันมี4มันมี4มันโจมตีแค่2มันตีโจมตีแบบกักๆเนาะ โอเคจัดเลย ไป เอา4แต้มนอนไปนอนนะ โอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่3นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อรอบที่4กันเลย ปึ๊บนี่ได้ DNA ม่วงอีก100นะครับไปเดี๋ยวไปต่อรอบที่4กันเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วปึ๊บโอเคน่าจะพออยู่ไป รอบที่4มาอ้าวพลังโจมตี เลือดน้อยกว่าพลังโจมตีเราไปเดี๋ยวจัดเลยมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงใส่ก่อนเลยผมรีบนะครับผมรีบโอเคมันมี2มันมี2มันเก็บ เราก็ จะ ชาร์จไว้นะปึ๊บ รอบนี้มันมี3แต้ม3แต้มมันเปลี่ยนตัว แล้วมันก็เก็บ เดี๋ยวเราชน น้ำตื้นชนกันเลยนะ แล้วเราก็ เสี่ยงตีไป ปังเรียบร้อยเข้า3แต้มก็นอนเลยสิ ตัวสุดท้ายของเขามี4มี4โจมตีแค่2ปังเรานอนโอเค มาปาไปขวิดไปขวิดหน่อย ป๊าบปังเรียบร้อยโอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับการตีแพ็คใต้น้ำรอบที่4นะครับ ปึ๊บน่ะสะบัดสะบัดตัวนะโอเค ไปครับเดี๋ยวไปรับสุ่มได้ตัวดีๆ Legendary ระดับหนึ่ง ได้ super rare มานะครับโอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับการตีแพ็คใต้น้ำนะครับ นี่เดี๋ยวตัวแพ็คนี้เราเดี๋ยวเราเข้าไปตีอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ รู้สึกจะ ปลดล็อกบอสหรือเปล่าเนี่ย โอเคปลดล็อกบอสนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตีบอสอีกแป๊บหนึ่งนะครับ มาเจอเจ้ากินพืชจักรน็อตนะครับ เราก็ตามสูตร ก็คือจะชาร์จ2ครั้งแล้วก็จะตีเลย นี่ชาร์จรอบแรกนะครับมาแล้ว ต่อไปก็ชาร์จรอบที่2นะครับครั้งต่อไปมันไม่รู้จะทำอะไรเราก็จะตีเลยนะครับ โอเคมา ไม่ทำอะไรรอบหน้าผมตีนะครับ ได้เวลาตีแล้วนะครับ เตรียมตัวนะครับไป ปึ๊บปึ๊บนอนนะจ๊ะโอเคชนะไปนะครับรอบแรก แพ็คบอสอันนี้ตีแค่2ครั้งนะครับ ปึ๊บรับ DNA ม่วงไป รอบที่2รอบสุดท้ายเจอโอเมก้า09ตัวเดียวกันนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับเป็นสูตรเดิมรอบแรกก็จะชาร์จ รอบ2ก็จะป้องกัน1ชาร์จ2นะครับ ปึ๊บ ป้องกัน1ชาร์จ2โอเคไป รอบต่อไปเราจะตีเลยด้วยแต้ม5แต้มนะครับ มา ปึ๊บ ไม่รู้ละเหลือเท่าไหร่เราโจมตีถ้าได้ผลต่าง3แต้มมันนอนโอเคนี่ผลต่าง5แต้มเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับการตีแพ็คบอสชนบอสไวมาก โอเคไปสุ่มของ ต้องเรียกว่าสุ่มการ์ดดิเพราะอยากได้การ์ด ไม่อยากได้หินเลยโอเคไม่เป็นไร โอเคขออีกรอบนึงนะครับไป ปึ๊บ วันนี้มันได้แต่หินอันพันทั้งวันเลยนะ โอเคก็ชนะไปนะครับก็จบไปนะครับสำหรับการตีแพ็คเนื้อกับแพ็ค เอาใต้น้ำมาสู้กันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะไปตีแพ็คที่เหลือให้ชมนะครับสำหรับรายวันนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ